ก็มากันแล้วนะครับสำหรับเสี่ยวไป๋ SP ตัวละครที่แสนจะน่ารักตัวละครโมเดลโคตรสวย ในตู้รอบนี้เรามีตัวอยู่เล็กๆน้อยๆเปิดกันแบบกรุบกริบกรุบกริบน้องจะรักเรามาหาเราหรือเปล่า แถมครั้งนี้มาพร้อมกับทางด้านของจิตด้วยในเทียนตู้เดียวเคี้ยวทุกตุ๊กกุ๊กไปด้วยกันครับ เอาละครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนกับตู้ตัวละครใหม่นะครับทางด้านของน้องฉลามเสี่ยวไป๋นะครับน้องไปไปของเราเนี่ยก็ได้มาเยือนเซิร์ฟเวอร์จีนเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหน่ารักมาก เป็นหนึ่งในตัวละครที่จาร ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้คือเขามีโมเดลแล้วก็มีข่าวหลุดมาเยอะ และตัวละครตัวนี้ถามหลายๆคนถามในใจว่าแทนตัวอะไรลองคิดกันดู ปิ้งปองตัวที่มันแทนคือหลงหลง เอส พี ครับแต่ด้วยในปัจจุบันเนี่ยหลงหลงเนี่ยมีกระดูกฟิวชั่นเยอะนะครับดังนั้น เสี่ยวไปอาจจะยังแทนที่เลยไม่ได้นะครับอาจจะต้องรอเวลาสักเล็กสักน้อยอะไรเงี้ยก็จะสามารถมาแทนที่ได้นะครับในรอบนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับจิตเลยในตู้นะครับก็คือจิตเนี่ยเปิดระยะเวลาเท่ากับตู้เลยเปิดทั้งหมดสิบวันนะครับปกติเนี่ยจิตจะมาท้ายตู้แต่ว่าในเกมของเราเนี่ยมันจะให้ที่มาพร้อมกันเลยสิบตู้ทั้งธงฟ้าและธงแดงครับปกติเราต้องรอธงแดงในตู้อื่นรอบนี้เขาบอกว่าเออเห็นคนบ่นๆขี้เกียจรองั้นสุ่มไปเลยในตู้ทีเดียวจบๆไปเลยนะครับจันว่ามันก็ดีนะเออมันก็ดีอะจิตมาทั้งจิตฟ้าแล้วก็จิตแดงในตู้ทีเดียวให้มันจบๆสิ้นๆไปเลยก็ดูน่าโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน skill ของน้องเสี่ยวไปกันเล็กๆน้อยๆครับมันจะมีทั้งหมดสองสายนะครับสำหรับน้องไปไปของเรานะ อันนี้ก็จะเป็น skill สาย buff นะครับจริงๆมันควรที่จะเป็น เป็นสัญลักษณ์บนหัวที่มันเป็น แต่ละสีอารมณ์คล้ายๆน้องเสี่ยวอู่อะครับเอ้ยอารมณ์คล้ายน้องหลง เอส พี ครับที่บนหัวจะมี stat status ของตัวเอง เอช พี Spirit Crit Damage เอ ที เค อะไรพวกเนี้ยมันจะมีแบบนั้นอารมณ์คล้ายๆกันเลยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นสาย buff ก็เลยแบบไม่ค่อยดูมีอะไรมากนะ ก็เป็นสายแนวๆคล้ายๆ buff หน่อยนะครับ โมเดลสวยมากนะเห็นเห็นแค่ข้างหลังก็สวยแล้ว ส่วนสายสองเนี่ยมุ่งเน้นน่าจะเป็น พี วี พี มั้งจันไม่ชัวร์เพราะว่าจันยังไม่ได้แปลนะครับ อันนี้จะมีทางด้านของเขตแดนครับเขตแดนอารมณ์คล้ายๆเสี่ยวไปเวอร์ชั่นที่เป็น เอ เอส อาร์ แต่แค่อัปเกรดนะครับ แล้วก็ทักษะเวียนนี้เป็นทักษะเวียนโจมตีครับเห็นปะ ตีธรรมดาได้โจมตีได้เจมพนาฮิวเลือดได้ครับก็เป็นด้าน พี วี พี นะครับมีเขตแดนฉลามวาฬ นะครับฉลามวาฬเพชฌฆาตของตัวน้องไปไป คือตัวนี้สวยจริงๆไม่ต้องพูดถึงอะไรมากความสวยสุดยอดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของในตู้กันนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะสามสิบ หกสิบ เก้าสิบเหมือนเดิมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยสามสิบกระดูกขาตีกระดูกนะครับแล้วก็สามร้อยยี่สิบกระดูกหัวทางด้านของการ พี วี พี ทางด้านของการ step นะครับก็จะมีเหมือนเดิมนะครับเป็นตั๋วให้สิบใบนะครับ อันนี้ที่อัพค่าความสัมพันธ์ระดับห้าดาวเหลืองด้วยนะแล้วก็อันนี้นะครับยี่สิบห้าใบนะครับอันนี้มีอยู่ห้าสิบใบนะครับ แล้วก็อันนี้อีก ห้าสิบใบนะครับอันนี้ห้าสิบใบอีกอันหนึ่งโอ้โหให้เยอะมากนะถ้าใครเปิดออกเป็น step ดีๆนะครับ ทางด้านของ skin อ่ะเรามาดูโมเดลเดิมครับนี่คือโมเดลน้องเสี่ยวอู่เสี่ยวอู่บ้าอะไรทำไมชอบติดเสี่ยวอู่วะเสี่ยวไปนะครับโมเดลน้องไปไปในเวอร์ชั่นที่เป็นทางด้านของร่างเดิมๆนะครับร่างเดิมก็สวยนะจันชอบสีนี้มากเลยอะ ดำขาวตัดออกอย่างได้อย่างลงตัวครับเขาเรียกว่าสวยมากๆนะครับสำหรับน้องไปไปของเรา แล้วก็ทางหน้าของอันนี้ครับก็จะเป็นร่าง skin ระดับห้าดาวแดงนะครับ ก็มีความสวยงดงามในอีกแบบหนึ่งอ่านี่คือรูปนะครับอ่ะเห็นของไปละงั้นเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูนะครับใช้อ้วนไฟร่างผอมนี่แหละเผื่อว่าน้องไปไปจะให้โอกาสเราได้ดูแลเขานะครับตั๋วจันมีอยู่แค่เจ็ดสิบห้าใบก็จะเปิดให้หมดนั่นแหละ นะ ไปลุย คือถ้าสมมติดวงดีมันออกก็ถือว่าดวงดีไปครับซื้อจีนจะไว้ test อยู่แล้วเดี๋ยวไปหนักที่ไต้หวันเอาแล้วก็แล้วกันสำหรับเปิดแบบเต็ม max max เพื่อเอา skin ถ้าออกลุงมานี่ อึ้งเลยยงเลยนะ ตั๋วละน้อยน้อยนะครับคือมันเปิดเต่าไปแล้วฟื้นตั๋วไม่ทันนะตั๋ว มาไว ดูจากตั๋วแล้วน่าจะได้อย่างน้อยๆลุ้นหนึ่ง สองโลแล้วก็ข้างล่างอีกสองโลเป็นสี่โลครับ อุ้ยฟ้าล้วน ฟ้าล้วนโลต่อไปนี่น่าสนมากนะ เออฟ้าล้วนส่วนไหนโลต่อไปน่าสนนะครับ มา อันนี้ก็ได้ลุ้นตัวละครน้องไปไปนะ มาเถอะนะ
魔魂大白鲨鱼
อุ้ยดูท่าเปิดตัว
是海洋的捕猎者。
เชี่ยยังสวย สวยมากโคตรสวยเลย สวยเหลือเกิน มาเถอะ อยากได้ฉลามไม่ได้อยากได้งู อย่างน้อยๆเปิดออกหาเศษทงเศษทองมายัดเปิดต่อได้อีกเล็กๆน้อยๆไง อย่างน้อยๆต้องเปิดออกก่อนอะ step แรกอะไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลย อุ้ย หูลึกมากเลยครับ ไม่ออกสักตัวเลยเหรอเนี่ย เอส อาร์ ก็ไม่ออกครับดังนั้นได้ลุ้นสุดๆเลย เสี่ยวไปเสี่ยวไป ผู้ผิด บทคำสิเว้าออกมา หกสิบการันตี ให้ ปูใบกูมาเออ โอเค ใบหนึ่งก็เปิดอะจังหวะเนี้ย อ่ะเดี๋ยวค่อยไปลุ้นอันนั้นเปิดทีละใบห้าใบก็แล้วกันครับ เต็มที่เลยแล้วกันบางบางคนบอกว่าเปิดทีละใบแล้วดวงดีก็มีนะ และอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น skip โอ้ย skip โอ้โห ยังอุตส่าห์จะหลุดเลทอีกอะ โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าจง เสี่ยวไปของฉันเนี่ย เออ โอกาสสุดท้ายแล้วสินะ น้องไปไปของฉัน สาม สอง หนึ่ง action เดี๋ยวมาทำกับเราอย่างนี้อ้าวมีตัวให้เก็บอีกนี่หว่าลืมกดเก็บรายวันด้วย แต่ยังไงยังไงก็ไม่น่าพอเปิด เปิดเอา step ต่อไปได้จาก จากของที่มีเอ้ย อันนี้ได้ลุ้นเหรอ เออได้ตั๋วสิบใบ เอส เอส อาร์ อีกสองอันมาจากไหนวะนะ ลืมดูเลยมันแจก มันแจกบางทีก็ลืมดูในกระเป๋า งั้น เผาดวงเลยโออาอินมาสองตัว มังกรสายฟ้าโอ้โหมากันครบ มากันทั้งองค์ประชุม
想探寻他。
อีกสิบใบเอ้ยสิบสองพอดีครับเปิดสองใบแล้วก็สิบใบก็เป็นเก้าสิบได้ลุ้นโลเพิ่มครับมามามา เปิดทีละใบสองครั้งครับเป็นสูตรครับ เปิดทีละใบสองครั้งแล้วก็สิบใบครับ มาสิบใบนี้แหละรู้เรื่อง เสียวไปเสียวไปเสียวไป ไปไปเออ ไปให้ลงนรกเลย ไปออก โอเคเก้าสิบ โอกาสสุดท้ายแล้ว โอกาสสุดท้ายจริงๆแหละนะครับ ฉลาม
别挡在我面前，除非你想变成焦炭。
อยากได้ฉลามไม่ได้อยากได้มังกร คือหมดแล้ว ก็เลยอย่างของเราตัวที่เราเก็บเก็บเอาไว้นะครับ ก็ตู้จิตมันก็ไม่มีอะไรมากนะของรางวัล step เดิมๆนะครับ ที่เราเคยเปิดแต่ว่าอันนี้อุ้ยเขาเปลี่ยนแปลงตรงที่ไม่มีของรางวัลอื่นๆแล้วครับคือสุ่มยังไงก็ได้จิตอะเห็นปะ คือไม่มีของรางวัลอย่างอื่นแล้วอะ สุ่มยังไงก็ได้จิตที่เป็นสายช่วยเหลือแน่นอนครับ หรือเปล่าอ๋อมีอยู่มีอยู่ ถ้าเราสุ่ม จิตเสี่ยวไปสักร้อยสามสิบดีไหมเผื่อได้สามพันแปดร้อยแปดสิบแปดเพชร อ่ะความหวังเราเลย อันนี้ก็เหมือนเดิมครับของรางวัลจิตปะทะอื่น ร้อยสามสิบอ่ะ ลองดูอ่ะลองดูลองดู เผื่อได้เพชร เอาอะระวังระวังอะไรอยู่เนี่ย ยี่สิบ สามสิบ และแม่งได้จริง เชี่ยสี่สิบ กูพูดเล่น ได้จริงเฉย มีตังต่อทุนซื้อตั๋วเปิดได้ทุกวันอีกหลายวันเลย <laughs> มาจริงเฉยอ่ะให้อีกสิบใบเป็นร้อยใบพอดีเป๊ะแล้วกัน แล้วเราอยากได้เพชรมาเปิดมาจริงเฉยเลยอะไรวะ อยู่ดีๆก็ดวงดีคืออะไรเนี่ย เสี่ยวไปต้องมาแล้วปะเออ โอ้ยยังไม่มาว่ะ คือจารเองก็ ถ้าเน้นเปิดประหยัดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าซื้ออีกแพ็คนึงมันราคามันราคามันคูณสองไปเลยอะ โอเคอันนี้เราจะเปิดถึงร้อยสามสิบไป อีกเก้าสิบ อยู่ดีๆดวงก็มาสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบแล้วก็เก้าสิบ อันนี้การันตีเสี่ยวไปอีกเจ็ดสิบอันเลยอ่ะเอาแค่อันเอาไว้แค่นี้ก็พอ หรือจะเอาไว้อีกดีวะ คือจะไม่รู้ว่าเราจะได้เสี่ยวไปมาไวแค่ไหนอ่ะ คือการมีจิตเอาไว้สำรองมัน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 ก็ดีแหละ แต่ด้วยละครเสี่ยวไปจะไม่รู้ว่า เปิดอีกแปดสิบอ่ะ เปิดไปแล้วกันอุตส่าห์ให้เพชรมา แป๊บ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 อีกแปดสิบครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอ้าวออกก่อนด้วย ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบโอเคครบ อีกทีหนึ่งคือร้อยห้าสิบโอเคไกลเกินไป โอเคมีเพชรไว้ต่อทุนเล็กๆน้อยๆแล้วครับอย่างนั้นต้องมารอลุ้นกันว่าวันที่เหลือน้องไปไปของเราจะออกให้กับจาน หรือเปล่าต้องมารอลุ้นกัน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการสุ่มตู้ตัวละครน้องเสี่ยวไป เอส พี นะครับตัวละครใหม่ล่าสุดที่เขาว่ากันว่ามันคือยุคสมัยตัวแทนของลงลง เอส พี นะครับวันนี้วันเป็นวันจันทร์เนาะจันทร์อ่านปุ๊บลงปั๊บนะครับเดี๋ยวขอดูที่เป็นเมตาตอนนี้เขาเล่นอะไรกันอยู่บ้างในเซิร์ฟเวอร์จีนแต่คิดว่าคงยังไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากมายน่าจะยังคงเป็นเหมือนเดิมคิดว่านะ อ่า ก็ยังใช้หลงหลงอยู่นะครับ คือเสี่ยวไป๋มันยังเป็นหน้าใหม่ อุ้ยแต่มีคนใช้เสี่ยวไป๋แล้ว และใช้เสี่ยวไป๋คู่กับหลงหลงเลยด้วยอะแทนออสการ์ เอส พี ครับ โอ้ buff แบบสองแบบไปเลยในตัว ถ้ากับว่าอย่างนี้เนี่ย ข้ามออสการ์ก็ยังได้เลยนะ แต่ว่าจริงๆเสี่ยวไป๋มันแทนตัวตัวไหนก็ได้นะ หรือจะไม่แทนเลยก็ได้ หลายๆคนก็เอามาเล่นกัน มีคนเอามาเล่นแทน อุ้ย มีแต่คนเล่นแทนออสการ์ว่ะ เพราะว่าหลงหลงมันของมันเยอะมากครับ ถ้าให้แทนใครตัวใดตัวหนึ่งก็คง อยากจะแทนที่เป็นออสการ์มากกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ตัวละครใหม่น้องไปไปของเรานะครับ ก็ถือว่าตัวละครโมเดลสวยมากๆนะ ไม่รู้ใครคิดยังไงจันให้ความสวยเต็มสิบ คือไม่ต้อง skin ก็สวยได้อะ คือเป็นอารมณ์ว่าแบบเราไม่ต้องใช้ skin มันก็สามารถใช้ได้เลยสวยมากๆเลยนะครับ โมเดลจะเป็น skin ก็ดีไม่ skin ก็สวยครับ สีขาวสวยกว่าจะชอบสีขาวมากกว่า อันนี้ก็ดูดีนะ ยืนคู่กับอาอินเลย แต่อันนี้สวยกว่านะครับสำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิป ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมเติมเกมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ดประจำช่อง WineNight Gamer ดับเบิล เค ศูนย์ สอง นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้จากลาไปไว้กับน้องไปไปบ๊ายบายครับ
跟紧我，激流勇进。